คือผู้ที่ได้ Top Persistency อันดับที่ 1 ผู้จัดการหน่วยอาวุโสเทพรุณ AO 20 คุณ วงวรรณลักษณ์นาคเครือครับ เสียงปรบมือดังให้ท่านด้วย ความสุดยอดนี้ครับ คือสิ่งที่การันตีครับความสำเร็จของท่าน การมีอัตราความยั่งยืนที่สม่ำเสมอครับ การรักษาฐานลูกค้าได้อย่างเต็ม100%
Top PC Unit Link เธอก็คว้าอันดับ 2 และเธอก็เป็น top อันดับ 1 Persistency ค่ะ คุณภาพการทำงานที่มาควบคู่กับเธอค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ รางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะดิฉันขอขอบคุณนะคะผู้ที่ชักนำเข้าสู่วงการประกันชีวิตนะคะคุณวิชายุทธโพธาทิพย์นะคะแล้วก็ ทีมงานเทพวิรุณ AO 20 ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ ท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาในงานด้วยนะคะก็ขอขอบคุณ ทีมงาน 550 นะคะสันปะตองแล้วก็ 890 Spirit Group ทุกท่านนะคะที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาประกันชีวิตให้ค่ะ แล้วก็วิชา ประกันชีวิตที่ทำให้เรา ดูแลลูกค้านะคะต่อเนื่องแล้วก็ให้มีอัตราความยั่งยืนของกรมธรรม์ 100% ค่ะแล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์ของบริษัท Allianz อยุธยาประกันชีวิตนะคะที่ ทำให้ลูกค้าเรามีแอปที่ดีนะคะก็คือแอป My Allianz นะคะแล้วก็แอป My Allianz เนี่ยช่วยทำให้ ตัวแทนอย่างเราทำงานง่ายขึ้นเนื่องจากลูกค้าเรามีทั่วประเทศนะคะเราสามารถทำให้ลูกค้าเข้าใจกรมธรรม์เงื่อนไขต่างๆใช้บริการต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมค่ะรวมทั้ง มี Healthy Living อีกแอปหนึ่งนะคะที่ทำให้เราได้ติดตามแล้วก็ให้บริการลูกค้าเนาะให้เราสื่อสารลูกค้าทุกๆเดือนค่ะเพราะว่าลูกค้าชอบมากที่จะได้ reward กับบริษัทนะคะในทุกๆเดือนค่ะขอขอบคุณครอบครัวนะคะที่สนับสนุนขอบคุณทุกท่านนะคะที่มางานนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะกับ Top Persistency ค่ะ